ยังยัง
ยัง
ยังยังยัง
ยังยังแกนั่นแหละยัง
ยังอะไร
ยังยังไม่เอาเท้าออกไปอีก
เอาโทษโทษโทษแล้วแกแกเหยียบโทรศัพท์ฉันโอ้ย
โอ้
มันน่าไหมเนี่ยว้ย
อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมครับกับรายการกัดมันบันเทิงกลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยกับเฟย์ดอเช่พิธีกรสายแฟร์สาย
กัดมันบันเทิ งค่ะ
entertain นี่
และก็น้องคากิโนะสายแอปเปิลสายน่ารักสายหวานค่ะ
บอกได้เลยว่ามาพบกับเราแล้วนอกจาก costume ที่มาแน่นแล้วฉากหลังของเราก็ไม่แพ้กันแต่หอมเหมือนกันเนาะ
ไม่หอบค่ะอันนี้แข็งแรง
โอ้ย เราหรืออ่ะวันนี้ถ้าเกิดแข็งแรงอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทานอาหารที่เขาใหญ่อยากไปไหม
อืมอยากไปแต่คนบางคนแอบไปก่อนนะสิสำคัญนะเออ
เออ จังหวะไม่ตรงกันเนอะเขาก็นานแน่นนี่ได้ข่าวดูหนังตลอดเลยชอบไปดูหนังตลอดเลย
เออไม่แล้วอะ
<laughs> เอาวันนี้เราจะบอกเลยว่านะในช่วงของเอ่อในช่วงของรายการวันนี้นะหลากหลายมากๆเลยที่จะให้พบวันนี้เราจะพบกับนี่เลยคุณแม่ดารา
อืม ใช่อุ้ยคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะหล่อนสวยจึงหุ่นดี
เออ
perfect เรียกว่าคุณแม่แห่งปีเลยค่ะ
เรียกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขอันนี้ของจริงนะวันนี้กลับมาพบกับแม่ลีเลยคุณแม่น้องแก้มบุ๋มนั่น่เอง
ใช่ กับ ใช แม่น้องแม่บุ๋มค่ะ
บอกเลยว่าสายแซ่บต้องมาเลยนะจ๊ะบอกเลยวันนี้
ใช่แล้วนี่จะบอกว่าตอนนี้เธอไลฟ์ TikTok แล้วยอดเป็นแสนต่อวันอะ
เออยอดขายใช่ไหม
ใช่ยอดขายค่ะ
ยอดขายใช่ยอดขายนะที่พูดนี่คือได้กำไรได้เงินนะแล้วจะบอกว่าในช่วงของ
ค่ะ
Star Bomb วันนี้เราจะขอต้อนรับเลยนะครับน้องไตเติ้ลเป็นนายแบบโฆษณาอ่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้หลายๆท่าน Gen Z อยากจะผลักดันลูกเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วก็พาน้องจากวงการโฆษณาเข้ามาพูดคุยในเรื่องของต่างๆนะฮะ
ใช่ อืม เรียก เรียกว่าอันนี้คือ new star ของจริงค่ะกับน้องเจแปนเลยอ่า
อ่า นะเจแปนเลยแล้วก็สุดท้ายเลย new star คือน้องเจแปนนั่นเองบอกเลยว่าโอ้โหหล่อเหลาเอาการเลยคนนี้เขาบอกว่ามีฉายาหน้าขาวมาตั้งแต่เด็กนอกจากเจแปนแล้วเขาลูกเขาเหมือนญี่ปุ่นตาโต จิมิจิมิน่ารักน่ารักเออ
ใช่ไหมเขาชื่อเจแปนเลยอ่ะเออ
เขาชื่อเจแปนเลยนอกจากหน้าตาน่ารักแล้วบอกเลยว่าความขาวของเขานั้นเดินเข้ามาเหมือนแสงไฟออร่ากระเจิด
ใช่ไหม
คือคือออร่าเยอะมากๆเลยแล้วก็โดดเด่นมากๆเดินเข้ามาที่คุณดาราเลยนะ
ใช่ต้องหน้าจึ้งแบบนี้เลย
วันนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาเลยกับช่วง New Star นั่นเองนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่เดียวแต่ตอนนี้ฉันหิวแล้วแหละแกออกตังค์ไปสั่งซื้อมาอ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันพาไปกินที่ยุ้งข้าวเขาใหญ่ก่อนละกัน
ไม่ใช่
<laughs> ถูกแล้ว
ไปไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้ไปไปไกลกันเอ้าแต่งตัวขนาดนี้ก็ต้องให้เกียรติสถานที่เออ
โอ้ อะถ้างั้นไปเลยยุ้งข้าว
เขาบอกว่าถ้าแบบไม่มายุ้งข้าวเออมาเขาไม่มามาเขาใหญ่แล้วถ้าไม่มากินข้าวเหมือนมาไม่ถึงไปชมภาพกันได้เลยครับ
ได้ยินมาว่าใครมาเขาใหญ่แล้วไม่มาร้านยุ้งข้าวก็เหมือนมาไม่ถึงจริงเหรอ
ไม่ฉันจะพาฉันไปกิน
มาถึงแล้วก็บอกได้เลยว่ากว่าร้อยเมนู อร่อยทุกเมนูวันนี้เราได้มาลองนะ ใบเหลียงผัดไข่ปูนิ่มพริกไทยดำคั่วกลิ้งไก่มะระขี้นกผัดเนื้อปลาขูดปลาหมึกผัดไข่เค็มยำผักกรูดปลาทรายทอดขมิ้นเต้าหู้อ่อนผัดถั่วแขกผัดฉ่าปลาอินทรีเนื้อผัดใบยี่หร่าเห็ดทอดกระเทียมแกงคั่วหอยขมน้ำพริกกะปิปลาทูผักสดไก่บ้านต้มใบมะขามอ่อนใครที่มาเขาใหญ่แล้วไม่ได้มาที่ร้านยุ้งข้าวเขาบอกว่ามาเหมือนไม่ถึงจริงๆราคาหลักร้อยกับบรรยากาศแบบนี้นี่มาถึงแล้วละลานตามากเลยกับรางวัล User Choice ห้า ปี และได้รับมิชลินไกด์อีก สาม ปีซ้อน กับบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าใครมาแล้วจะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอน มีมุมถ่ายรูป มุมพักผ่อนแบบสบายตา และมีทั้งแบบ open air และแบบห้องแอร์อีกด้วยจะมาเดี่ยวมาคู่มากลุ่มก็ฟินมากทุกคน เมนูแต่ละเมนูที่รังสรรค์มานั้น บอกได้เลยว่าได้ทานเข้าไปแล้วรสชาติเป็น signature มากทุกคน สั่งข้าวสวยร้อนๆกับเมนูอาหารที่ไม่เคยได้ลองกินรสชาติแบบนี้กว่าร้อยเมนู มีให้คุณเลือกและลานตา จะนั่งมุมไหนก็สบายใจ ลมนี้เย็นสบายท่ามกลางธรรมชาติสุดๆไปเลย อาหารออกไวบริการเป็นเลิศเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็มีนะ ที่จอดรถสะดวกสบาย ใครที่อยากมาทานที่นี่ไม่รับ booking นะทุกคน อยากมาทานมารอทานได้เลย คนเยอะจริงอะไรจริง ปักหมุดยุ้งข้าวเขาใหญ่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมแวะมานะ ถ้ามาเขาใหญ่ต้องรีบมาร้านนี้เลย
อุ้ยจะแทงฉันทำไมอ่ะ
ไปถึงเขาใหญ่ คือยังไงอะอยากไปกินต้องไปกินเพิ่มต้องรีบไปอ่ะนะเขาบอกว่าไม่มาไปไปไปเขาใหญ่ถ้าไม่ไปร้านยุ้งข้าวเหมือนมาไม่ถึงนะ
ใช่ไหม ฮะ เออ ใช่ไหมต้องไปกิน
เคยไปเขาใหญ่ไหมเหนื่อยเหมือนกันเนาะไปเขาใหญ่ไกล
โอ้ยไปมาบ่อยมากแต่ไม่เคยไปยุ้งข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปแน่นอน
เดี๋ยววันหลังต้องไปแน่นอนเดี๋ยวจะพาไปนะสำหรับใครที่อยากจะทานอาหารดีๆแบบนี้ที่อาหารไทยที่บอกเลยว่าเป็นตำรับและได้มิชลินสตาร์ด้วยแล้วก็ได้รางวัลอื่นๆมากมายเลยนะร่องไปลองทานเลยที่ร้านนี้เลย
เออ อืม ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าคุณ booking ไปไม่แน่จ๊ะเพราะคนนี่ยาวเป็นหางว่าวเลยมาเกือบสามร้อยคนจุได้ประมาณแบบหลักร้อยแต่ว่ามากันเยอะมากๆเลยและไม่รับ
โอ้ย
booking ด้วยใครที่นะไปเขาใหญ่ต้องรีบไปลองเลย
อ่ะ แวะเลย
ร้านนี้อร่อยเด็ดจริงๆนี่นี่เลยอะ
ใช่เราจะลืมแวะกันอืม
นะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับช่วงเล่าข่าวบันเทิงในช่วงแรกตอนนี้เลยเดี๋ยวต่อไปเราจะไปพบสามท่านที่บอกในทุกช่วงเลยเราพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเลยไปไปเลย
พร้อมแล้วไปเลยไปไปไปเอาไป